สวัสดีครับวันนี้กับช่อง Crazy เกมแปลกวันนี้ผมมาเฮ้ย อะไรอ่ะคนนั้นใครตายไปแล้ววันนี้อ้อ วันนี้ผมมาเล่นแบบหนีจาก Fredbear โอ้น่าสนใจใช่ไหมล่ะไปดูเลย โหแบบ เฮ้ย มันแบบน่าจะให้มาวิ่งเล่นน่ะหนี Fredbear ต้องทำยังไงถึงจะหนีได้อ่ะ น่าจะให้วิ่งเล่นเฉยๆแล้วมั้ง เออดูไงโอ้ย โหโคตรเร็ว บ้ามาก มี มีทางหนีหรือเปล่าอุ้ย โหตายไปแล้วคนนั้น อะไรอ่ะ จะวิ่งมาหาเราไหมน่ะไปไหนแล้ววะ โห บ้ามาก เราเรียกมันได้ไหมอ่ะ มันจะมาหาไหม โอ้ยโอ้ย โอ้อะไรวะน่ะ เฮ้ย แม่งดักนี้เลยเหรอ ไหนดูสิโอ้ยโอ้ย โคตรเร็วเลย ยิ่งกว่า The Flash อีก แบบโคตรบ้าเลยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหพุ่งมาจากบ้านงั้นเลยเหรอ เราล่อมันได้ไหม มานี่หน่อยสิเจ้า Fredbear เอาไม่มาเรียกเลยโอ้ยมันไล่ใครอ่ะมันไล่เราปะ อ้าวไม่ได้ไล่ ถ้าเราล่อมันออกไปจากบ้านนะ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ไล่อยู่ปะเนี่ย ทำไมไม่ไล่เราบ้างอ่ะ เปิดกับดักเลย เปิดกับดัก อ้าววิ่งไปชนแล้วเจ็บเอง โอ้ย Fredbear โคตรโหดอยู่ดีก็พุ่งมาอย่างนี้อ้าว แตกเลย โหศพเพื่อนกิ้งเลยโอ้โหตายอีกแล้วเราจะโหดไปไหนเนี่ย บ้ามาก โห หลังบ้านมีทางเข้าอุ้ยอันนี้หรือเปล่าทางออก น่าจะเข้าไปได้ มีอะไรอ่ะ มีรูบนบ้านเข้าไปเลย มีอะไรไม่รู้อ่ะ เอาเก้าอี้ปาหน้าต่างได้ไหม เฮ้ยหยิบเก้าอี้ได้จริงเอาไปปาใส่หัว Fredbear ดีกว่า มันอยู่ไหนอะ อุ้ยนี่ไงลอยฟ้าเลยอุ้ยไม่โดนโอ้โหตายเลย อ่ามารอบนี้ รอบนี้ละอ่ะให้มันตามเอาตายเลย เกิดใหม่อีกแล้ว ไปเก้าอี้ตัวเดิม ไม่เอาดีกว่าเอากล่องของไม่ของไม่ ไล่กูสิ อุ้ย ปาโดนด้วยโดนเท้า ไล่ฉันสิ แน่จริงกล้าไล่ฉันสิ มาดิอะไรอ่ะมันไปทำอะไรกับรถอ่ะโอ้ยโอ้โห ตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ มามา ฮึบฮึบชึบฮึบชึบจูกบอ้าว มันไม่ไล่อีก อะไรอ่ะ มาดูถังขยะกันทีเร็ว หยิบได้เอาไปปาใส่มันเลย ปุ๊บ ปุ๊บปิดหน้าเลยเป็นไง introvert เลย ถังขยะ introvert โอ้ย ตายเลย จะสู้กับ Fredbear ยังไงดีอะให้มันแบบตายอะ โอ้โหตายอีกแล้ว บ้าเอ้ย โอ้ย อยู่ดีๆก็วิ่งมา โอ้โห อืม ชุบชุบ วิ่งเข้าเลยเอาเก้าอี้มา อยู่ไหน Fredbear อยู่ไหน ฮึบฮึบฮึบปับปิดหน้าไปเลยไง โอ้มันมันมันเจ็บไงมันเจ็บปาไปทีอ้าวไม่โดน อ๋อ ตายซะตายซะปุ๊บ อ้าวไม่โดนเอากล้องไง ปาไปเลย โอ้ย ดีนะเกือบตาย อยู่ไหนอะ อะไรมันมันเป็นอะไรอะทำไมมันอยู่ตรงนั้นอะ แปลกๆมันติดอยู่ในห้องวะเออมันมันติดบั๊กอยู่ในห้องแน่เลย ชึบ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 โอ้ย จะเอายังไงดีกับไอ้ Fredbear เนี่ยเรายังฆ่ามันไม่ได้เลย ฮึ เรียกมาเอาไม่สนใจ มาเฮ้ย เกือบไปแล้วเพื่อคนตายแน่เลย นั่นไงแกมันสุกไปแล้ว ขยะปาไปเลย กระเด้งกลับ ไออีกรอบ อยู่ไหนเนี่ย Fredbear อยู่ไหน นู่นนู่นมันออกไปทางนู้นโอ้ย โอ้โหมันรู้ได้ยังไงอ่ะ
เราจะสู้กับมันยังไงดีมันโหดมากเลยอ่ะ เออ เราต้องน่าจะเอากล่อง ปาใส่หน้าต่างเลยดีกว่า ฮุบเที่ยง ไป ลุกเตียงได้ไหมไม่ได้โอ้เก้าอี้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่อยู่ โอ้ยนู่นไงนู่นไงอยู่นู่น ปาใส่เลยเอาไม่โดน ปุ๊บปุ๊บเอา ไปไหนเนี่ยปาใส่เลยอุ้ยกระเด็นเลย วิ่งหนีเลยวิ่งหนีมันน่าจะไล่ตามอ้าวไม่ไล่ โอ้โห มันจะไล่ยังไงดีให้มันไล่ตามมา กล่องปลาใส่ได้ไหม เออ เก็บของอย่างยังไงอะ Fredbear อยู่ไหนอะ โอ้ยอะไรอะ อะไรคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ